Here we go ไปที่เรียบร้อยครับชาวเฟลิกตกลงย้ายซบเชลซีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยจะเซ็นสัญญาการ 7 ปีนะครับผมก็บรรลุข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากที่ยืดเยื้อกันมายาวนานเป็นอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยดิเอโกซิเมโอเน่เนี่ยกุนซือของแอตมาดริดทำแสบนะ ใส่ชื่อของชาวเฟลิกเนี่ยในเกมที่จะไปเจอกับบียาร์เรอัลค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดครับเดวิดออสตินเนี่ยมาก่อนนะครับผมก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเชลซีเนี่ยจะเซ็นสัญญากับชาวเฟลิกเนี่ย6ปี แล้วก็มีออปชั่นขยายสัญญาได้อีก 1 ปีก็คือ6บวก1นั่นแหละครับผมจนกระทั่งฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็มาต่อนะครับ Here we go วอลลี่เดิมเลยนะครับผมก็เชลซีปิดดีลไปที่เรียบร้อย แต่เรื่องของราคายังไม่ได้บอกครับ แต่ว่าก็คาดการณ์ว่าน่าจะ 40 ล้านยูโรนะฮะเป็นเงินต้นนะ แล้วก็ add-on เนี่ยประมาณสัก 5-10 ล้านยูโร โดยจะเป็นการ add-on ที่จำนวนเงินเนี่ยตามผลงานว่าดีมากน้อยขนาดไหนครับ ก็ยินดีกับแฟนเชลซีด้วยแล้วกันนะครับชาวเฟลิกครับย้ายกลับมาเชลซีครั้ง แล้วก็จะบินมาที่กรุงลอนดอนที่อังกฤษในวันพรุ่งนี้ เพื่อทำการตรวจร่างกาย แล้วก็ชูเสื้อเป็นนักเตะของเชลซีครั้ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยย้ายมาแบบยืมตัวนะ แต่ว่าคราวนี้ก็ย้ายเป็นนักเตะถาวรเซ็นกัน 7 ปีกันเลยทีเดียวครับ